วันนี้เป็นไงบ้าง ทำงานเหนื่อยไหมคะ ดูเครียดๆจังเลยนะ ดื่มน้ำสักแก้วก่อนไหม คุณยังจำได้ไหม รอยยิ้มในตอนที่คุณยังเป็นเด็กนะ รอยยิ้มที่ไร้เดียงสา เสียงหัวเราะที่มาจากข้างในเราจริงๆ มันหายไปไหนกันนะ น่าเสียดายจัง ที่มันเป็นแค่ความทรงจำ คุณรู้สึกบ้างไหมคะ ว่าทำไมเด็กน้อย ถึงรู้สึกอย่างซื่อตรงดีจัง ร้องไห้เวลาเสียใจ ชอบอะไรก็ยิ้ม มีความสุขก็หัวเราะเสียงดัง พอเราได้โตขึ้น ถึงรู้ว่า รอยยิ้มนั้นน่ะ มันหายไปไหนกันนะ อาจเพราะระหว่างทางที่เราต้องโตเป็นผู้ใหญ่ อาจเพราะภาระหน้าที่ที่เราต้องแบกรับในทุกๆวัน เพราะตัวตนบทบาทที่เราต้องเป็นในสังคม เพราะสายตาผู้คนมากมายที่จับจ้องมาที่เรา รอยยิ้มนั้นน่ะ หายไปไหนแล้วนะ แม้บางครั้งเราก็ต้องฝืนยิ้ม เพื่อให้อีกฝ่ายได้รู้สึกดี บางครั้งเราก็ต้องฝืนกั้นน้ำตา เพราะไม่อยากให้ใครเห็นว่าเรานั้นอ่อนแอ บางครั้งเราก็ต้องกั้นเสียงหัวเราะ เพราะมารยาท บทบาทหน้าที่ในสังคม บางครั้งเราก็ต้องสูญเสียความเป็นตัวเองไป เพราะสายตาที่ผู้อื่นมองเรา ที่ผ่านมาเราก็ต้องโดนปลูกฝังให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ในแบบที่คนอื่นอยากให้เราเป็น งานที่เหนื่อย ภาระที่หนักอึ้ง แรงกดดันในชีวิต รอยยิ้มในตอนเด็กมันหายไปแล้ว รอยยิ้มในตอนเด็กคือความสุขเล็กๆ ที่เราทำหล่นหายไป ในระหว่างทางของการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ลองใช้ชีวิตแบบเด็กน้อยดูบ้างไหม ในช่วงเวลานั้น เราได้เกิดรอยยิ้มจากใจจริง ที่เรียกร้องอยู่ภายใน รอยยิ้มที่ไร้เดียงสา แม้จะยิ้มให้กับเรื่องเล็กๆน้อยๆก็เถอะ ลองดูสิ ลองยิ้มให้กับเรื่องเล็กๆน้อยๆดูบ้าง ลองวิ่งเล่นเท้าเปล่า โดยไม่มีใครว่า ขอสักเวลาหนึ่ง มุมเล็กๆ ที่เราเป็นตัวของตัวเอง สัมผัสกับธรรมชาติที่ไร้ตัวตน โดยไม่ต้องมีอะไรมาปิดกั้นหัวใจของเรา ฉันอยากจะยิ้ม แม้กับเรื่องไร้สาระดูบ้าง แม้จะเป็นเรื่องที่เล็กน้อยๆก็เถอะ หัวเราะเสียงดังๆ ซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองสักหน่อย ฉันอยากจะจดจำความทรงจำที่มีความสุขในวัยเด็ก เพื่อใช้เป็นแรงผลักดันให้ชีวิตเดินหน้าต่อไป แล้วคุณล่ะคะ ความทรงจำในวัยเด็กของคุณ รอยยิ้มในวัยเด็กของคุณ ความสุขแบบนั้นน่ะ มันได้หล่นหายในระหว่างทางที่คุณได้เติบโตบ้างไหม อยากลองกลับมาเป็นเด็ก สักช่วงเวลาหนึ่งบ้างไหม และความสุขเล็กๆ รอยยิ้มที่ไร้เดียงสานั้นน่ะ มันจะกลับคืนมาอีกครั้ง อย่าลืมนะ เมื่อคุณเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่แล้ว อย่าลืมรอยยิ้มในตอนที่คุณยังเป็นเด็กนะคะ สู้ๆนะคะ คนเก่ง